เปิดตัว All New Yamaha Aerox ใหม่ มีอะไรใหม่บ้าง ราคาเท่าไหร่ ไปดูกันครับ
อย่างแรกคือรุ่นนี้ใช้เฟรมใหม่นะครับ เป็นโครงสร้างแบบ Center Tunnel มีแกนกลางทำให้โครงสร้างรถมีความแข็งแกร่ง เครื่องยนต์ Blue Core ลูกนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ปรับที่เพลาลูกเบี้ยว และฝาสูบยังออกแบบให้มีแหวนรองน็อตฝาสูบกันคลาย เพื่อป้องกันแหวนหมุนตามขณะขันแน่นอีกด้วย ตัวดันโซ่ราวลิ้นก็เป็นแบบไฮดรอลิกแล้วนะครับ แรงดันโซ่จะแปรผันตามแรงดันน้ำมันเครื่องหรือรอบเครื่องยนต์ เสื้อสูบมีผิวกระบอกสูบแบบกระจก มีการเปลี่ยนตำแหน่งติดตั้งชุดปรับความตึงโซ่ราวลิ้น
แกนโช้คอัพหน้าใหม่ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร
กระบอกโช้คก็เป็นขนาดใหม่นะครับ ขนาด สามสิบเก้ามิลลิเมตร จากเดิมเนี่ยจะมีแกนที่ ยี่สิบหก มิล และกระบอกโช้คที่ สามสิบสี่ มิลลิเมตรเท่านั้น ส่วนโช้คอัพหลังคู่ก็เป็นแบบมี sub tank เช่นเดิมครับ และที่เพิ่มเข้ามาใหม่เลยนั่นก็คือดิสเบรกหลังขนาด สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ดิสหลังมาแล้วนะครับ เพิ่มสมรรถนะและความสวยงาม ลงตัวในแบบสปอร์ต ไฟหน้าไฟท้ายใหม่ ไฟหน้า Dual Projector แอล อี ดี Headlight พร้อม Daytime Running Light ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ แบบเดียวกับตระกูล R Series กับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ทรงใหม่เช่นเดียวกัน หน้าจอเรือนไมล์เป็น Negative แอล ซี ดี บอกข้อมูลครบถ้วน สามารถเชื่อมต่อมือถือผ่านแอปพลิเคชัน Y Connect ได้ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C อยู่ในช่องเก็บของที่คอนโซลด้านหน้า คือ Smart Key System กุญแจรีโมทอัจฉริยะ มี Utility Box หรือช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ มีขนาดถึง ยี่สิบห้า ลิตร
และสำหรับราคา All New Yamaha Aerox ใหม่ก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
มี สาม สีให้เลือกด้วยกัน นั่นก็คือ สีดำเทา Vivid Black สีเทาน้ำเงิน Silver Star และสีน้ำเงิน Racing Blue และที่สำคัญเลยนั่นก็คือการรับประกัน ห้า ปี
หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร
เป็นมาตรฐานที่ Yamaha จัดให้กับรถจักรยานยนต์ของ Yamaha ทุกรุ่น ข้อนี้ได้ใจผู้ใช้มากๆครับ